ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ อยู่ในทั่วโลกเนาะค่ะ
วันนี้มาหาเห็ดพี่น้อง
มาหาเห็ดรวมค่ะ นี่แต่ตอนนี้พอละดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งมันเน่า
อุ้ย เน่าดอกหนึ่งพี่น้อง
มาพี่น้องดอกแรกแหงมันค่ะ
สิหมานบ่มื้อนี้
โอ้นั่นได้ดอกหนึ่ง
เฮ้ย
นั่น
เอาเอาดอกนี้ก่อน
นั่น เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ยเน่าดอกหนึ่งพี่น้องนี่เห็ดผึ้งตองครับ
ดอกแรกแหงมันของเราเป็นเห็ดผึ้งตองค่ะ เห็นยัง
เห็นแล้ว นั่นดอกข้างๆเน่าพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเน่า
ตรงนี้เอาบ่ได้ เละละ
เฮ้ย
เออนี่ข้างต้นไม้
เฮ้ย เห็นบ่ โอ้โหดอกนั่นนั่นนั่น
โอ้
นั่นปวก
ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ
นั่นปวกเล่นแล้วพี่น้อง
เอาเลยแหละ เห็ดผึ้งหวานค่ะดอกนี้
เอา นะ
อืมงามจน นี่
เห็ดปวกครับ
เบิ่งมื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวพอแกงเพราะต้มบ่
โอ้ ซับหน่อใหม่บ่ไหวพี่น้อง แดดคักเลยแดดขาเมื่อวาน
ขาเหงาอยู่
เมืองพี่น้องขาหนองยุ่งยัก บ่ได้เด้อ้นี่
โอ ยสิเป็นจะได
อีบ
โอ้ยขายังแข็งอยู่แหม่
เอาแต่ขาติ ดอกใหญ่แห้ง
โอ้ ยเป็นตาเสียดายเนาะอย่า
อืม ตัดออก
เอาไว้เป็นเสือ แต่มันยังแข็งอยู่เด่นแต่ข้างๆมันเละ แต่ขาก็เอา
โอ้ยเมืองพี่น้องเฮ็ดขี้เถ้า บ่ได้มาหลายมือนี่ มันเน่า เอาแต่ตัวใดครับนี่
อุ้ย
สองดอก
ยังมีสองดอกเลย
นี่ครับเอ้า
เห็ดผึ้งขานกยูงค่ะ โอ้ยพี่น้องมาพอแต่ดอกเถามันเหมือด
เน่าไป นี่ตัวนี้ยังงามอยู่
ตัวนี้ยังงามเลยค่ะ
นี่พี่น้อง ขานกยูงใหญ่ๆงามๆครับดอกนี้ อุ้ย บ้านมืดแล้วพี่น้อง เห็ดปัวครับ เดี๋ยวพวกแกงบ่มื้อ
เห็ดห่างๆ
เอ้าได้บ่ได้อยู่นะ อู้ยดอกบักใหญ่พี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อ
มีแต่เห็ด จนว่าเห็ดบานหมด
ได้อยู่มา
ได้อยู่
นี่อู้ยงามๆงามๆใหญ่ๆเฒ่าๆพี่น้อง นี่อีกดอกครับ เอ้า
มีแต่หลุน บ่ทันเกษียณดอกยังกินได้อยู่
นี่เอ้าเห็นแล้วนี่
เห็นขาบ่
เห็น เห็นหดดอกเห็นหดขา
โอ้ยสวยงามแฮงพี่น้อง
อันเน่าก็มีพี่น้องพูดนอนอยู่ทางข้าง
เหาะหลม
โอ้ยบ่ได้มา
แต่ว่าขาสีเกเรอยู่นี่
เอาขามันครับ ขากินได้อยู่
ขาเสียไข่ขาวค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ไข่ขาวค่ะ
เห็ดจุ่มเห็ดไข่ขาวพี่น้อง
โอ้จุ่มใหญ่
อุ้ยขา
ขาใหญ่
มันนี่เด้อมื้อนี้
มัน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 
เห็ดปวก
ปวกดอกเดียวจ้ะ
แกงร่วมครับมื้อนี้แกงเห็ดร่วม สินี่ร้อยได้หลายก็บ่ว่ากันพี่น้อง ฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ ไปหาไปเรื่อยๆครับ เห็นซ้ำใดก็เก็บซ้ำนั่นแหละ
คนก็เงียบให้ก็เงียบ
สิได้พอแกงบ่
มันก็พอแกงแล้ว
มีแต่ดอกใหญ่ๆไปพี่น้องกลับแล้ว <laughs> ได้แกงก็เอาครับ
ปลาเปียก
มาเลาะมึงซื่อๆครับมาเลาะเลาะๆเละๆปลาเปียกครับเปียกแห้งฝนตกแห้งพร้อมครับ
ปลาเปียกแห้ง ฝนตกแห้ง
เฮ้ยได้หลายบ่
ได้แกงไงอยู่
โอ้ได้แกงอยู่พี่น้อง
ได้เฮ็ดผึ่งน้องยุงบ่ไง ไปแกงกิน ไปมา
ไปครับ
ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮากลับมาหอนเฮือแล้วค่ะนี่ค่ะเฮ็ดของเฮา ก็ได้พอกินพออยากอยู่ค่ะได้แกงหม้อใหญ่อยู่เพราะว่าเฮ็ดผึ่งขาหนงยุงมันดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง เฮ็ดแกงใส่บกบวบแล้วค่ะมีบกบวบอยู่สองหน่วยในเฮือน มันมานค่ะมื้อนี้ก็มานซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดมันว่ายมันเจ้าออกปลาเปียกแห้งแห้งพี่น้องอยู่ป่าฝนตกอย่างแห้งเลยค่ะ ย่างก็สิบ่ได้มันมื่น กนิกาก็เลยว่าพาบาสวิตกับ หายากค่ะเฮ็ดหายากแห้งยอมรับอยู่ว่าหายากแห้งแล้วค่ะ เลาะเบิ่งแล้วมัน มันเงียบเงียบทั้งคนเงียบทั้งปลา <laughs> ก็เลยเมื่อเฮือนค่ะนี่ สรุปเฮ็ดของเฮาได้ซ้ำนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามค่ะ ที่มีสาวกนิกาเสมอมาเนาะค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆเนาะค่ะ จาก พี่จากน้องจาก เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะลุงป้านาอา ขอบคุณจากใจอีหลีค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าเขาสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับเบาสวีทน้ำแน่เด้อค่ะทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีไปกับดอกเห็ดนี่แหละพี่น้อง